สวัสดีชาวผู้ติดตาม follower ของช่องอ่อนแก้ว Channel นะครับ ก็อันนี้เป็นรายการใหม่อีกแล้วนะครับ ที่บอกว่าเคยจะทำเกี่ยวกับอาหารแบบใส่เสื้อไรเดอร์ไปกินอาหารเกี่ยวกับ เนี่ยแบบประมาณว่าไรเดอร์ไปนั่งกินอาหารเนี้ย ผมคิดแหละชื่อรายการไม่ออกสักที งั้นผมใช้ชื่อผมแทนละกัน เบลชวนชิม อ่า อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งคลิปแรก จริงๆอ่ะผมมีคลิปลักษณะนี้แล้วแบบเป็นคลิปแรกใน YouTube ที่ผมเริ่มทำช่องเลย ที่ว่าไปนั่งกินบุฟเฟ่ต์อ่ะ แต่อันนั้นผมก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดช่องไป ก็ไม่นับละกัน ก็นับคลิปนี้เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ก็ชื่อเบลชวนชิมนะครับ ชื่อรายการ ตอนนี้ผมมานั่งกินข้าวมันไก่ตรงถนนพระรามสามนะครับ นี่ครับตรงถนนพระรามสาม ชื่อร้านข้าวมันไข่ ข้าวมันไก่ป้าขวัญเจ้าเก่านะครับ ก็ผมมากินประจำร้านนี้ ก็คือเป็นร้านโปรดของผมอะผมกินมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะแบบ ตอนนี้ผมอายุยี่สิบสี่แล้วอะเรียนจบมหาลัยแล้ว แต่ว่าผมกินมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อยู่อนุบาลเลย ก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ก็คือราคาทั่วไปอ่ะ
รอข้าวมันนะฮะ
ก็คือเนี่ย อันนี้ผมสั่งมาพิเศษ ห้าสิบ พิเศษห้าสิบห้าบาท แต่ก็อิ่มอะครับ คือ กินได้โดยไม่ต้องเบิ้ลอะ เห็นปริมาณเหมือนจะไม่เยอะนะ แต่จริงๆเยอะนะครับเนี่ย คือกินจานเดียวอิ่มอะครับ ก็เอาเป็นว่ารีวิวสั้นๆแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวผมจะรีบกิน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบกินแล้วรีบไปวิ่งงานช่วงเที่ยงต่อ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นว่าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เลยครับ อี พี แรกคลิปนี้สั้นๆครับ ข้าวมันไก่ป้าขวัญเจ้าเก่า ถนนพระรามสามครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องอ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ ก็ขอเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อกี้เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟแล้ว โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย